สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้มาพบกันอีกนะคะ ได้ทำคลิปยามว่างอีกนะคะ ปัญหาของประเทศไทยเราตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องชายแดนนะคะ ระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะ เราก็ต้องให้กำลังใจคนไทยด้วยกัน และให้กำลังใจท่านทหารทุกท่านนะคะ ที่เขาดูแลปกปักรักษาผืนแผ่นดินไทยนะคะ ทั่วทุกภาคเลยล่ะค่ะ ความสามัคคีนั้นเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นยาวิเศษเลยก็ว่าได้นะคะ เราอย่าอ่อนแอให้กับศัตรู เราอย่าใจอ่อนให้กับศัตรูเป็นอันขาดนะคะ อย่าไว้ใจศัตรูนะคะ คำว่าศัตรูนั้นจะเริ่มต้นด้วยการเป็นมิตรใหม่นั้น เชื่อไม่ได้แน่นอนค่ะ ระวังเอาไว้ดีกว่านะคะ ข้อคิดในวันนี้ก็อยากจะบอกแบบนี้นะคะ เรื่องศัตรูนั้นเป็นเรื่องที่ร้ายแรงมากนะคะ หากเขาดีกับเราแล้ว เขาคงจะไม่ตั้งแง่ตั้งข้อที่จะเป็นศัตรูกับเรานะคะ ดังนั้นอย่ายอมแพ้กับพวกศัตรูใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ ของแพง และถ้าการที่อะไรอะไรก็แพงขึ้นทุกวันทุกวัน ความครองชีพในชีวิตประจำวันนั้นก็ค่อนข้างอยู่ยากนะคะ อยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ เมื่ออาหารการกินก็แพง จะไปไหนมาไหนก็แพงไปด้วยนะคะ ทำให้ประชาชนลำบาก เรื่องฤดูฝนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ สวนยางพาราก็มีรายได้ลดลงนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูฝนนะคะ พอฤดูใบยางผลิใบใหม่ เปลี่ยนใบใหม่ก็เป็นช่วงที่พัก ทำให้รายได้ขาด สวนปาล์มก็เช่นกันล่ะค่ะ ฤดูฝนมากเกินไป หรือว่าปาล์มเนี่ยมีผลมากเกินไปก็ทำให้ราคาตกต่ำ ก็ทำให้เสียดายรายได้นะคะ ดังนั้นผู้ที่เป็นผู้นำของรัฐบาลนะคะ ขอฝากด้วยนะคะ ดูแลปัญหาปากท้องของประชาชนให้อิ่มหนำสำราญดีกว่านี้นะคะ ค่าครองชีพต่างๆ อย่าให้มันแพงเกินไปนะคะ แล้วก็ดูแลราคายาง ดูแลราคาปาล์มนะคะ ให้มันดีๆ ได้ราคาดีมากกว่านี้ ประชาชนก็จะรู้สึกผ่อนคลายไม่เครียดมากเกินไปนะคะ ชีวิตของคนเรานั้นอยู่ได้เพราะว่าอยู่ดีมีสุข ถ้าอยู่ได้แบบไม่มีคำว่าอยู่ดีมีสุขนั้น นั่นหมายความว่าปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ ปัญหายาเสพติดตอนนี้ยังมีระบาดมากมายเหลือเกิน การใช้ความรุนแรงฆ่ากันอย่างโหดร้ายทารุณกลางวันแสกๆก็มีมากขึ้นนะคะ นับวันจิตใจของคนนั้นใช้นิสัยสัตว์เดรัจฉานป่าเถื่อนมากขึ้นทุกวัน โดยที่คนเหล่านี้ยังลอยนวล ยังไม่ได้รับโทษการประหารชีวิต หรือผู้ที่ได้ต้องโทษไปแล้วออกจากเรือนจำแล้ว แต่ยังมีความประพฤติชั่วร้ายแรงนะคะ ยังทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึงแก่ความตาย ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่นะคะ ดิ